รู้สู้ได้จะพาไปคลี่คลายทุกความสงสัยเกี่ยวกับโควิด-19 ในสัตว์เลี้ยง เพื่อที่เราจะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างปลอดภัย จากงานวิจัยมากมาย เชื่อกันว่าเชื้อโคโรนาที่ระบาดทุกวันนี้นั้นมาจากค้างคาว ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นแหล่งอาศัยของเชื้อไวรัสหลากหลายชนิด ที่ก่อให้เกิดโรครุนแรงในมนุษย์ อย่างเช่น ไวรัสอีโบลา งานวิจัยยังค้นพบว่านอกเหนือจากค้างคาวและมนุษย์แล้ว ไวรัสโคโรนายังสามารถแพร่เชื้อระบาดในหมู่สัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าอีกด้วย
สัตว์เลี้ยงเรามีโอกาสที่จะติดโควิดไหมครับ
มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเลย และก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะแพร่ต่อไปยังคนเพื่อให้คนกลายเป็นโรคโควิด-19 หลักๆแล้วมาจากเจ้าของที่เป็นโควิด-19 แล้วก็มีมายังสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่การที่สัตว์เลี้ยงได้รับโควิด-19 นั้น ไม่ได้แปลว่าทุกตัวจะต้องป่วย การที่เราตรวจพบในตัวเขาอาจจะเพียงแค่เป็นเรียกว่าการได้รับเชื้อ คือมีเชื้อเข้ามา แต่โควิด-19 เป็นโรคเฉพาะสำหรับในคน ดังนั้นโอกาสที่สัตว์เลี้ยงจะได้รับและไปก่อให้เกิดโรคนั้นน้อยมาก
เนื่องจากเชื้อโควิด-19 ในสัตว์เลี้ยงมีการพบเจอเชื้อต่ำ เมื่อติดเชื้อก็สามารถหายเองได้ ดังนั้นสัตว์เลี้ยงไม่แพร่เชื้อสู่สัตว์ด้วยกัน และไม่แพร่เชื้อสู่คน แต่เชื้อจากคนสามารถแพร่สู่สัตว์เลี้ยงได้ จึงไม่ต้องกังวลว่าสัตว์เลี้ยงจะนำเชื้อโควิดมาสู่เรา แต่ให้ดีที่สุดคือการดูแลสุขภาพของเราและสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยจากภาวะนี้ และผ่านพ้นไปด้วยกันจะเป็นการดีที่สุด ชัวร์แน่ แชร์ได้